ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าที่น่ารักทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทางด้านแอดมินจะมาพรีวิวเกมการแข่งขันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะกับเบิร์นลีย์นะครับ โดยเกมนี้ทางด้านแมนซิตี้ของเราจะไปเยือนเบิร์นลีย์ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดู ห้านัดหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านเบิร์นลีย์ก่อนเลยนะฮะ ห้านัดหลังสุดของทางด้านเบิร์นลีย์นะครับ เจ้าบ้าน แพ้ให้กับเวสต์แฮม หนึ่งศูนย์ แพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ แพ้ฟูแล่ม สามศูนย์ ชนะแอสตันวิลล่า สามสอง และแพ้เชลซี สองศูนย์ นะครับ ด้านทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้น ห้านัดหลังสุดเอาชนะได้ทั้งหมดเลย โดยเริ่มที่การเอาชนะคริสตัลพาเลซ สี่ศูนย์ เอาชนะแอสตันวิลล่า สองศูนย์ เอาชนะเชลแนมทาวน์ สามหนึ่ง เอาชนะเวสต์บรอมวิช ห้าศูนย์ และเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ นะครับ เรามาดูสถิติการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเบิร์นลีย์นะครับ โดย ห้า นัดหลังสุดที่ได้พบกันนะครับ เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เอาชนะได้ทั้ง ห้า ครั้งนะครับ โดยครั้งแรกเอาชนะได้ หนึ่งศูนย์ ครั้งที่สอง ชนะได้ สี่หนึ่ง ครั้งที่สาม ชนะได้ ห้าศูนย์ ครั้งที่สี่ ชนะได้ สามศูนย์ และครั้งที่ห้า ชนะได้ ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับ ต้องบอกว่าเกมนี้นะครับ ทางด้านสถิตินะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายได้เปรียบนะครับ เป็นฝ่ายกุมชัยได้มากกว่านะครับ ถึง ห้า นัดเลยทีเดียว ทางสถิติของเบิร์นลีย์จะเห็นได้ว่าเบิร์นลีย์นะครับไม่สามารถเอาชนะทีมใหญ่ได้เลยนะครับ ทั้งที่แพ้ลิเวอร์พูลและเชลซีนะครับ แอดมินเชื่อว่าเกมในวันนี้นะครับเบิร์นลีย์จะมาตั้งรับได้สวนกลับอย่างแน่นอน กุนซือทอนไดนะครับมีปัญหาเมื่อคริสวูดและล็อบบี้เบดี้ครับ ได้รับบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าและเอ็นร้อยหวายตามลำดับจากสุดสัปดาห์ และจะต้องรอประเมินความพร้อมอีกครั้งหนึ่ง ในรายของชาลีเทเลอร์ จอร์จบาวฮิล และแอชลีย์บาร์น จะต้องรอเช็คความฟิตของพวกเขาก่อน ทางด้านของทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ทำสถิติโหดนะครับ เก็บชัยได้ สิบสอง นัดติด รวมทุกรายการ เป๊ป กัวร์ดิโอล่า กุนซือชาวสเปนจะยังไม่มีเซร์คิโอ อาเกโร ถ้าหากวันนี้นะครับ ผลโควิดของอาเกโรเป็นลบ แน่นอนนะครับ คาดว่าจะได้ลงช่วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ในครึ่งหลังอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของเควินเดอบรอยน์และเจนาธานอาเก้ยังมีปัญหาด้านอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ เรามาดู สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามนะครับ ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คาดว่ามาในระบบ สี่สามสาม โดยมีเอเดซอน ชูอัลกันเซโล จอห์นสโตน ลูเบนดิอาร์ต อเล็กซานเดอร์ ซิเซนโก เบเนโด ซิลวา โรดี้ อินคายกุนโดกัน ริยาดมาเลส กาเบรียลเจซุส และลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับ ต้องบอกว่าจัดชุดใหญ่เลยทีเดียว เนื่องจากว่าเป็นเกมลีกนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราก็เลยต้องเน้นเป็นพิเศษนะฮะ มาดูใน สิบเอ็ด ตัวจริงของทางด้านเบิร์นลีย์นะครับ คาดว่ามาในระบบ สี่สี่สอง นำโดยนิกโป๊ป แมทธิว โรตัน เจมส์ ทาคอฟสกี้ เบนมี เอริก ปีเตอร์ โยฮันเบิร์ก แอชลีย์ วูด แจ็ค คอก ดไวท์ แม็กนีน เจ โดริเกส มาเต วินด้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมนะครับ ทางด้านแอดมินนะครับคาดว่าเกมนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายที่มีนักเตะและก็สถิติรวมถึงกำลังใจเหนือกว่าทางด้านเบิร์นลีย์เจ้าบ้านแน่นอนนะครับ โดยเกมนี้แอดมินคาดว่าจะได้ชัยชนะถึง สองประตูต่อศูนย์นะฮะ เพื่อนๆเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เอาละครับแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยกิจกรรมนะครับมีกติกาอยู่ว่าให้ทายสกอร์ที่จะออกมาในค่ำคืนนี้นะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะชนะเบิร์นลีย์เท่าไหร่ และใครเป็นคนยิงนะครับสำหรับวันนี้การพรีวิวและวิเคราะห์การแข่งขันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเบิร์นลีย์นะครับแอดมินต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมร่วมสนุกกับทาง Manchester City Thailand ของเรานะครับ